สวัสดีซี่ภาคค่ะ พ้อกับสาวอ้วนอีกแล้ว ในช่องสาวอ้วนพาเลาะ มื้อนี้เลาะเข้าป่าจ้า เข้าป่า มากะอาข้างบ้าน หาขุดมันเทียนจ้ะมื้อนี้ ชีวิตสาวอ้วนก็วนๆเวียนๆอยู่นำป่าเลยจ้ะ เบิดจากหน้าเห็ดแล้วก็หาขุดมันเทียนแหน่ ซิดเบ็ดแหน่ ยกยอแหน่ ถึงเวลาเฮ็ดหุ่นมันก็ไปเฮ็ดหุ่นมันค่ะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะ มีส่ำนี้แหละ มื้อนี้ก็เที่ยวป่าเนาะค่ะ เที่ยวป่าหาขุดมันเทียน อ้าย ฉันเหยียบเธอ ฉันขอโทษ ฉันเหยียบเธอ นี่ ก็ฉันบ่เห็นเนาะ ขอโทษนะคะ นี่คือกิ้งกือ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป มันเทียนนะคะ วันนี้ เสียมหนัก นี่แหละค่ะ ข้อดีของเสียมหนักก็คือ พอเวลาเอามาขุดหยัง เฮาบ่ต้องลงแรงเยอะเนาะค่ะ ไม่ต้องลงแรง ขุดมันเทียนนี่จะเลิกจักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่า ระยะเวลาเติบโตเขาก็เป็นปีเนาะค่ะ เป็นปีเนาะอาเนาะ ปีหนึ่งขุดเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่ เห็นแล้วนี่ ไหน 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 โอ้ นี่ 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 เอ้ย โอ้ย หักแล้ว เคลียร์ไปเคลียร์มาหักแล้ว นี่ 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 หักแล้วพี่น้อง หักสองท่อนสามท่อน โอ้ อันนั้นยังบ่ขาดอยู่ นี่ นี่ เอาท่อนนี้ก่อนนี่
หัวใหญ่
หัวใหญ่บ่นี่
หัวใหญ่
เพิ่นว่าอันนี้ซ้ำ นี่หัวใหญ่จ้ะ มันเทียนจ้ะนี่ ยังบ่ทันระเบิดได้จ้ะ แล้วอีกเยอะ แล้วอาเพิ่นสิขุดอีก ข้างล่าง อันนี้ขุดเอาครึ่งที่เหลือได้จ้ะ ขุดเอา ขุดเอา ขุดเอาครึ่งที่เหลือ โอ้ย สาวอ้วนก็เว้าลาวแน่ เว้าไทยโคราชแน่ ตกไทยโคราชเพิ่มอีก ไทยโคราชนี่เป็นภาษาใช้ชีวิตประจำวันเนาะค่ะ แต่ว่าสาวอ้วนน่ะเป็นคนอีสาน เอ้ย คนลาวสกลนครเนาะค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
นี่เบิดแล้วพี่น้อง
ทำยาวดอก
นี่ครึ่งที่สองจ้ะ ครึ่งที่สอง นี่สุดแล้วจ้ะ นี่ถือว่าสุดแล้วเนาะอาเนาะ
สุดแล้ว
นี่ถือว่าสุดหัวแล้วจ้ะ นี่แหลมๆนี่ นี่ค่ะ นี่ เพิ่นก็จะเฮ็ดการถมจ้ะ ถมไว้
ปีหน้าจะได้กินอีก
มันก็หัวอีกแม่นบ่อา
ปีหน้าก็หัวอีก
มันเทียนค่ะ นี่ก็อีกหลุมหนึ่งเนาะค่ะ อาเพิ่นมาเห็นเครือใหญ่ก็เลยลองขุดเบิ่งว่าเขาขุดแล้วหรือยัง แต่ว่าฮอยขุดเลยล่ะค่ะ ฮอยขุดแล้วแต่บ่รู้ว่าสิมีหัวบ่ อาเพิ่นก็เลยลองขุดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มารอลุ้นกันเลยจ้ะว่าสิได้หัวบ่ โอ้ย เลิกขนาด ยังเลิกเลยเด้อค่ะนี่ ยังลึกเลยพุ้นน่ะ จน พุ้นน่ะ ไม่ตื้นๆเด้อค่ะ หัวทิ่มตูดโด่งก็แล้วกันแหละ ขุดมันเทียน
นิดหนึ่งเลย
หัวมันเทียนเห็นบ่จ้ะนะ เดี๋ยวอาวันจะดึงขึ้นมาให้เบิ่งได้อจ้ะ หัวอันนี้เขาฮอยเขาขุดไปแล้ว นี่ ฮอยเพิ่นขุดไปแล้วเนาะค่ะ แล้วเพิ่นถมไว้ ที่นี่มันเป็นใหม่อีกเทื่อนึงค่ะ นี่ อันนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด ส่ำนิ้วก้อยเนาะค่ะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้จ้ะ เพราะว่าต่างคนต่างหากิน มันก็หลายคนหากินเนาะค่ะ เหลือเพิ่น โอ้ย ย้อนสาวอ้วนเฮ็ดคลิปเด้อเนี่ย จั่งฮู้ว่ามันเทียนว่าซั่น นี่ ขึ้นมาแล้ว หัว อันนี้หัวที่สองจ้ะ มีอีกบ่อะ
มันหัก มันหัก
โอ้ อันนี้มันหัก นี่ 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 นี่จ้ะ ที่หักออกนี่
มันติด นี่ มันติดแค่นี้
น่า ได้มาแล้ว นี่ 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 นี่จ้ะ มันเทียน <laughs> ได้ส่ำนั่นละ เสียงว่า สองหลุมจ้ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดการถมไว้จ้ะ เพิ่นสิจ้ะพี่น้อง หมากอันนี้ มีใบ เพิ่นว่าหมากตับเต่าเนาะจ้ะ นี่ นี่แดงๆ นี่ กินได้จ้ะ กินได้ นี่หมากตับเต่าว่าซั่น คือหน่วยอันบลูเบอร์รี่อยู่ประเทศนอกบ่จ้ะ <laughs> คล้ายๆ ได้ สาวอ้วนว่าคล้ายๆ หน่วยบลูเบอร์รี่ที่อันเมียฝรั่งเพิ่นลงนะ หน่วยบลูเบอร์รี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บนะ เดี๋ยวสาวอ้วนสิกินให้เบิ่งเด้อ ว่ามันแซ่บบ่ เดี๋ยวสิกินหน่วยตับเต่าให้เบิ่ง เช็ดก่อน บ่มีน้ำล้างดอก อยู่ตามธรรมชาติ บ่มีหยัง ปลอดภัยจ้ะ นี่หน่วยตับเต่า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อ เออ เป่า <laughs> เช็ดแล้วนะ เช็ดแล้ว หวาน แต่ว่าข้างในมันเป็นเม็ด มีเนื้อน้อยๆ จ้ะ มีเนื้อนิดเดียว ขออภัยเด้อ ขออภัยหลายที่ให้เบิ่งเม็ด ขออภัยมากๆ ค่ะ นี่ อันนี้คือเม็ดข้างในเนาะค่ะ อันนี้เม็ดแดงๆ นี่คือเม็ดข้างนอก มีรสชาติหวานจ้ะ เอิ้นหน่วยตับเต่าจ้ะ แดงๆ นี่ อันนี้ในมันจ้ะ เม็ดในมันที่สาวอ้วนกินแล้ว ร่อนออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่ออยากให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่จ้ะเม็ด กิน หวาน รสชาติหวานจ้ะ เห็นอีกแล้วเสียงว่า วางคุก่อน นี่ โอ้ อันนี้ถือว่าเครือใหญ่บ่อ่ะ
ใหญ่
นี่ ใหญ่ เสียงว่าใหญ่ เครือใหญ่
ใหญ่ แต่หัวไม่ได้นะ ใหญ่นะ
เออ
ถ้าลงหัวก็จะหัวใหญ่ ถ้าไม่ลงหัวก็จะหัวน้อย
ๆ เออ ตามนั้น ถ้าลงหัวก็จิหัวใหญ่ เสียงว่า ขุดให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขยันคัก อยู่บ้านนอกเฮานี่ เห็นอวบๆ อ้วนๆ จั่งซี้ แข็งแรงเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านนอกเฮาบ่มียิมมีหยังให้เขาดอกค่ะ การออกกำลังกายที่ดีก็คือจั่งซี้แหละจ้ะ เดินป่าหาของกินจ้ะ หามาได้แล้วก็เฮ็ดกินก็อ้วนบาดทีนี้ <laughs> อันนี้อยู่ห่างต้นไม้จักหน่อยจ้ะ อันนี้ เกิดอยู่ห่างต้นไม้จักหน่อย คือขุดมันเทียนนี่ เห็นเพิ่น เห็นสังเกตดูอา แกขุดน่ะ แกจิขุดฝั่งเดียวเด้อจ้ะ ขุดฝั่งเดียวของต้น นี่คือต้นมันเทียนเนาะค่ะ นี่ต้นมันเทียน แล้วแกจะขุดฝั่งเดียวคือฝั่งนี้จ้ะ คาดการณ์ว่าน่าจิไม่ให้มันหักใช่ไหมอา เสียงว่า แปลว่าข่อยคาดการณ์ถูก
จ้า จ้า
แปลว่าข่อยคาดการณ์ถูก คือถ้าขุดอ้อม อ้อมเลยนี่ มันจะหักจ้ะ เพราะว่าเป็นมันที่หัวเปราะมาก เป็นหัวเซาะหัวเปราะมาก
แซะหาหัว
แซะให้เบิ่งหัวว่าซั่น
อุ้ย
<laughs> มานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าคนขุดมันเทียน ผู้ใดเห็นยุงบ่พี่น้อง ยุงคักยุงแน่ แน่ เบิ่ง เบิ่งมันบินเนี่ย เออ ผู้ใดมียุงเด้อค่ะ ยุงเด้อนี่ เห็นบ่ยุง ผู้ใดเห็นว่าอ้วนก็ได้ ยุงคักอีหลีจ้ะ บ่ได้เอาอีหยังมาทา นี่แหละค่ะ ปัญหาของการเข้าป่าเข้ารกก็มีปัญหาตรงที่มียุงนี่แหละจ้ะ เบิ่งแน่ บินวึงๆ อยู่ ผู้ใดมีแต่ยุง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ <laughs> ยังบ่ได้มันเทียนนำเขาเจ้าอยู่ คาแต่ฝอย โอ้ คักแน่ขนาด โอ้ ดึงขึ้นมาแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่ <laughs> มันเทียน <laughs> ปาด ไอ้ปาดนี่บ่แม่นว่าใหญ่เด้ มันยาว มันเลิก <laughs> แต่ก็ถือว่าใหญ่เนาะอาเนาะ แถวบ้านเองอาว่าใหญ่จ้ะ
ถือว่าพอ
นี่เห็นแล้ว ได้ขุดแล้ว บ่ได้หาเห็นเองเด้อนี่ อาเพิ่นหาให้นี่ นี่เครือมัน เบิ่งเครือเนาะจ้ะเนาะ นี่เครือมันเทียน เดี๋ยวสิทำการแสดงก่อนเด้อ ทำการแสดงขุดก่อนนี่ ขุดให้เบิ่งเด้อ เออ หนาม นี่ เห็นแล้ว บ่แม่นเจ้าของดอกนะ เห็นอาเพิ่นให้ อุ๊ย มีปลวกด้วย นี่หัวข่อยขุดพี่น้อง เห็นแล้วนี่ แล้วก็สุด หักละพร้อม สุดละพร้อมนี่ โอ้ ได้หัวคือเจ้าของคัก หัวอ้วนๆ เตี้ยๆ นี่ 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 หัวคือเจ้าของคักเบิ่งแหน่